ในรอบหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาขุนพลกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดได้มีโอกาสเปลี่ยนบรรยากาศในการฝึกซ้อม เมื่อมีเกมฟิตเนสลงทีม สอง นัดด้วยกัน เพื่อไม่ให้ขุนพลกิเลนผยองของเราเบื่อกับการฝึกซ้อมหนักๆ ตั้งแต่กลับมาฝึกซ้อมได้ราวๆ สาม อาทิตย์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ โดยโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานจะได้เห็นระบบการหายใจสภาพร่างกายของนักเตะที่เรียกกลับมาฝึกซ้อมก่อนหน้านี้ รวมไปถึงแท็กติกแนวทางที่จะเริ่มใช้ในการเตรียมทีมในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ซึ่งสโมสรที่เราลงเกม สอง นัดที่ผ่านมาก็คือทีมมอเกษตรศาสตร์ ทีมที่ได้เลื่อนขึ้นเล่นไทยลีก สอง ในปีหน้า แล้วก็สโมสรอีสเทิร์นแชมป์ลีกฮ่องกงที่ได้สิทธิ์เข้าไปเล่นใน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม เหมือนสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเรานั่นเอง ซึ่งขุนพลกิเลนผยองของเราก็ทำได้ดีทั้งสองนัดเลยล่ะครับ เป็นที่น่าพอใจของสตาฟโค้ชและกุนซือใหญ่อย่างโค้ชแบนทศตวรรณศรีปาน ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา พี่แบนก็ได้ให้การฝึกซ้อมสนุกขึ้นก็มีการลงทีมไปสองเกมเป็นยังไงบ้างครับในสองเกมในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาครับพี่แบน
ก็เกมแรกอาจจะดูติดขัดหน่อยนะฮะแต่ว่าเกมเนี้ยเด็กทำได้ดีทุกคนเลยนะฮะตัวที่เปลี่ยนลงไปก็เหมือนกันเหมือนสลับกันเล่นเนี่ยก็สามารถทำทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีแล้วก็เล่นได้ตามสิ่งที่เราอยากอยากให้เป็นอะไรเงี้ยน้องๆทำได้ดีมากอะไรเงี้ยก็ก็ถือว่าอ่าเราได้เห็นว่า อ่าใครพัฒนาขึ้นเนี่ยอืม
จากที่เมืองทองทีวีได้ดูมาสองเกมรู้สึกว่าวันนี้ต่อเกมได้ไหลลื่นมากๆทั้งที่น้องๆหลายๆต่อหลายคนก็ไม่ใช่ชุดหลัก
ครับผมก็พยายามพยายามให้ให้เขาเข้าใจเรื่องพื้นฐานก่อนอะไรเงี้ยเพราะในในใน step ต่อไปของเรามันมันมันมีอะไรที่มันจะต้องเคลื่อนตัวได้มากกว่านั้นอะไรเงี้ยแต่วันนี้เราแค่ให้ pattern ปกติซึ่งเด็กก็พยายามที่จะเริ่มต้นแล้วก็ทำได้ดีนะแล้วก็เดี๋ยวค่อย step ต่อไปจะได้จะได้สามารถที่จะ improve ขึ้นไปเรื่อยๆพัฒนาเข้าไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
ครับผมสองเกมที่ผ่านมาพี่แบนพอใจในเรื่องของสภาพร่างกายไหมครับ
เข้าใจพอใจทุกคนเล่นได้ ได้เหมือนกับแบบ อ่าไม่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 ผิดพลาดในเรื่องของวินัยในตำแหน่งเพราะว่าเขารักษาสภาพความฟิตเขาได้ดีจะเห็นว่าวันนี้เราเราพยายามเล่นกดดันคู่ต่อสู้ตลอดเก้าสิบนาทีให้เด็กเคยชินในการเล่นนะก็เด็กก็ทำได้ดีนะมีมีวินัยกับตำแหน่งได้ดี
ครับผมฉะนั้นก่อนที่จะหยุดช่วงปีใหม่ก็น่าจะเป็น timing ที่โอเค
ใช่ครับก็พยายามที่จะให้เขารักษา สภาพร่างกายเขาด้วยหลังจากเราปล่อยพักเนี่ยเขาก็ต้องเขาก็ต้องดูแลร่างกายเขาด้วยไม่ใช่ปล่อยตัวอะไรเงี้ยเพื่อให้กลับมาเนี่ยสภาพร่างกายเขายังคงคงไม่ไม่ไม่ลดลงไปเกิน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยน่าน่าจะน่าจะกลับมาแล้วก็สามารถเติมได้ต่อได้เลย
สโมสรกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเรายังมีเวลาในการเตรียมทีมสำหรับฤดูกาลหน้าเกือบสองเดือนด้วยกันนะครับที่จะเริ่มฝึกซ้อมกันเข้มๆแล้วก็ใส่แท็กติกเพิ่มเข้าไปให้มากขึ้นกว่าเดิมก็ต้องรอก้าวขุนพลกิเลนผยองของเราที่กลับจากการรับใช้ทีมชาติไทยชุดใหญ่ก่อนและก็สองขุนพลกิเลนผยองไม่ว่าจะเป็นวงศกรชัยกุลเทวินแล้วก็ชัยวัฒน์บุรานะครับที่เดินทางไปรับใช้ทีมชาติในการเตรียมทีมซีเกมกลับเข้าแคมป์ด้วยเช่นกันนะครับก็ราวๆเดือนมกราคมนะครับเราจะได้เห็นรูปร่างวิธีการเล่นแบบแผนของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเรา ในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ